สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีอาจารย์เป็นครับ
เเราก็ยังพบกับท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดรมนตรีนะครับค้ำชูอดีตรองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับคราวที่แล้วเราก็คุยกันในเรื่องของ การเตรียมแหล่งน้ำนะอาจารย์
ครับผม
ซึ่งซึ่งก็มีข้อมูลที่สำคัญมากเรื่องของน้ำดินปุ๋ยพืช ซึ่งชาวสวนเนี่ยหรือว่าเกษตรกรเราเนี่ยจะต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวสวนที่ทำสวนไม้ผลยืนต้นเนี่ย
ครับผม ครับผม
เนื่องจากมันเป็นพืชอายุยาว
ครับผม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นพืชอายุสั้นเนี่ยพืชไร่พืช ผักอะไรพวกนี้ใช้ระยะเวลา
ครับผม อ่าฮะฮะ
แก้ไขได้
ครับผม
แต่ถ้าเป็นไม้ผลเราปลูกไปสามปีเพิ่งจะให้ผลผลิตปีที่สี่มันเกิดไม่มีน้ำขึ้นมาแล้งขึ้นมาณขณะนี้สิ่งที่เราเจอวิกฤตก็คือ เรื่องของภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ครับผม
น้ำลดลงฝนก็ลดลง
ครับผม
พอทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้มันน้อยมากเนี่ยนะอาจารย์
ครับผม
เราก็ต้องมาจัดการเรื่องของน้ำ
ครับผม
การให้น้ำคือซีกของความต้องการน้ำของพืชเนี่ย
ครับผม
ให้มันลงตัวให้มันพอดีอาจารย์ไปอิสราเอลบ่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยกตัวอย่างของอิสราเอลนิดนึงนะครับ
ครับผม <laughs> ครับผม
ยิวเนี่ยว่าเขาทำยังไงทีนี้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการให้น้ำเนี่ยเราจะเลือกหยด เราจะเลือกมินิสปริงเกอร์
อือฮึ
หรือจะเป็น น้ำเยอะๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
big gun สมัยเก่าอะไรอย่างนี้นะควรจะต้องเป็นยังไงบริหารจัดการตรงนี้อย่างไรดีท่าน
อ๋อ ครับผม อ่าครับผมจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจริงๆเป็นประเทศที่มีฝนเยอะนะฮะแต่ว่าเราเก็บน้ำฝนไว้ได้ไม่ถึง
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทะเลหมดนะเพราะเราไม่มีเขื่อนที่จะเก็บให้พอเพียง นะความจริงแล้วถ้าพูดเรื่องเขื่อนเนี่ยมันก็จะไปเรื่องยาวนะแต่จำเป็นมากๆในอนาคตเนี่ยไม่งั้นเราจะมีปัญหาน้ำต้นทุนเราไม่พอบริหารจัดการไม่ได้
เราไม่มีที่เก็บพอ
โดยเฉพาะ ลุ่มน้ำยมเนี่ยไม่มีเขื่อน
อืม
นะเวลาพอเดี๋ยวจะพูดต่อไปคือน้ำจะท่วมหน่อยมันจะเกิดตรงนี้อีกเพราะว่าถ้าน้ำมาปั๊บไม่มีที่เก็บไว้น้ำท่วมอีกก็จะมีปัญหาอีกเอาละงั้นยังไม่ต้องพูดจริงๆแหมเรื่องเขื่อนมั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 นต้อง
อ่า
อธิบายให้เข้าใจเป็นองค์รวมผมไม่ใช่ว่านักจะสร้างเขื่อนหรอกนะฮะแต่ว่าเขื่อนเก็บน้ำไว้ข้างบนเนี่ยมันปล่อยโดยกราวิตี้มันไม่ต้องเสียพลังงานปั่นพลังงานได้
ไม่ต้องสูบขึ้น
ไม่ต้องสูบขึ้นแล้วปล่อยเนี่ยไม่งั้นน้ำที่เราเก็บในบ่อต้องสูบทุกคนจะเสียพลังงานเท่าไหร่ต้องเสียพื้นที่ดินเท่าไหร่
ใช่ ค่าไฟฟ้าค่าน้ำมัน
เสียค่าดินเท่าไหร่เสียเท่าไหร่แล้วเกิด pollution เท่าไหร่ต้องสูบปั๊มปั๊มเราก็ไม่ได้ซื้อมาเราก็ไม่ทำเองได้ต้องซื้อมาใช้ก็มีประสิทธิภาพแล้วเก็บก็ไม่อยู่ นะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องยาวเอาละผมยังไม่อยากพูดถึงตรงนั้นเอาคนนี้มาที่ท่านถามว่า ว่าการใช้น้ำเนี่ยมันมันอย่างที่ยูหรือที่อิสราเอลเนี่ยนั่นมาเพราะว่าเขามีองค์ความรู้องค์ความรู้จากไหนจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมนะฮะหัวใจของการเกษตรของที่อิสราเอลเนี่ยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมพอเขาวิจัยอะไรได้มาเขาจับอบรมทันทีเลยเรียนกันกลางคืนเนี่ยคนแก่คนเฒ่าก็มาเรียนรู้
อืม อืม
มารู้มีแปลงสาธิตมาทำกัน
ลึกเลย
ลึกเลยแล้วก็ แบบนั่นเลยแบบแบบเข้าให้ให้นักส่งเสริมเป็นฮีโร่ของของของการเกษตรนะไม่ใช่เราแบบเราเนี่ยคล้ายๆไม่ให้คุณค่าเท่าที่ควรเนี่ยเจ้าหน้าที่พวกนั้นเขาได้รายได้พอสมควรแล้วเรียกว่าอยู่ได้แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีเกียรติที่สุดแล้วตรงไหนยิ่งกันดารนะเขาเอาคนดีไปอยู่นะไม่เหมือนบ้านเรานะ
อืม เอาคนเก่งไปอยู่เลย
ตรงไหนบ้านเรากันดารมันเอาคนมีปัญหาไปอยู่ <laughs> เพื่อไปลงโทษกลายเป็นลงโทษให้คนอยู่ส่วนสองเด้งเลย
อืม
นะคราวนี้ไอ้ไอ้แม้แต่เรื่องการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพเนี่ยก็คืออุปกรณ์การให้น้ำ ของเขาเนี่ย มันมีโอท็อปทำท่อทำหัวใจน้ำในในในของเขาเอง
เป็นโอท็อปเองเลย
เป็นโอท็อปเขาเองเราโอท็อปทำมะม่วงดองทำไอ้อย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่จริงๆแล้วทำได้อยู่เนี้ย
อืม
ทีนี้นะท่อเนี่ยสามารถซื้อเครื่องพลาสติกใส่มาเหมือนกันหมดในโลกเนี่ยเพราะนี้อัตโนมัติหมด ผมยังอยากว่าไอ้
ง่ายมากเลย
อยากจะให้แต่ละแต่ละจังหวัดหรือแต่ละนั่นมีเครื่องของตัวเองเพื่อจะผลิตอุปกรณ์
แต่ละชุมชนแต่ละอบต
นะเอามาเป็นหุ้นส่วนมาเป็นสหกรณ์เป็นอะไรเนี่ยเอาสหกรณ์นี้ทำท่อสหกรณ์นี้ทำหัวสเปรย์เอาตรงนี้ทำน้ำหยดตรงนี้ทำข้อต่อทำอะไรแล้วมาร่วมกันใช้มันจะได้ต้นทุน
ที่ถูกลง
ถูก ลงแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีโดยที่เราเป็นนักวิชาการไปส่งเสริมไปดูแลไปแนะนำเอาของดีไปให้ไม่ใช่เขาดูก็หลอกขายไม่ใช่สั่งจากจีน
ใช่ ใช่ เราไม่ต้องไปสั่งมาจากต่างประเทศ
ใช่บางทีซื้อท่อไม่กี่เมตรต้องขับรถไปค่าค่ารถแพงกว่าค่าท่ออีกทำไมเราไม่มีในท้องที่ถ้ามีตรงนี้ปั๊บนะฮะแล้วเรามีองค์ความรู้ตรงนี้เราทำเหมือนกับ
ใช่ ใช่
cookbook เหมือนตำราทำกับข้าวเลยหนึ่งสองสามทำไงแล้วไปดูเลยนะใส่ปุ๋ยไปกับน้ำด้วยให้น้ำมีประสิทธิภาพตรงไหนควรใช้น้ำหยดตรงไหนควรใช้สเปรย์ตรงไหนควรจะใช้แบบที่มันน้ำมากจะฉีดเพื่อจะควบคุมให้อากาศมันชื้นให้อากาศมันเย็นเนี่ยเราก็ว่ากันไปเป็นแหล่งๆนะขอให้เรามีอุปกรณ์ตอนนี้เติมพูดไปก็โอ้โหอาจารย์ลงทุนสูงอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้สูงก็ไม่สำคัญเราสำคัญมันคุ้มไม่คุ้ม
เออ คุ้มไม่คุ้ม
ไอ้ที่ไม่เราลงทุนอะไรแต่มันไม่คุ้มเนี่ยแหละมันยุ่งใช่ไหมอันนี้ไอ้ไอ้ความไม่คุ้มหรือว่าไม่มีทุนเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วธกสหรือรัฐบาลเนี่ย ไม่มีงานเงินกู้เรื่องอย่างนี้นะที่จะออกไปทำอุปกรณ์พวกนี้แต่ว่าผมบอกแล้วว่าควรจะต้องมีการ ให้เขาทำเหมือนกับทำ ทำแผนการผลิตว่าจะทำยังไงลงทุนยังไงยังไงเอาถ้าเขาทำถูกต้องแล้วก็ให้เงินเข้าไปถ้าทำไม่ถูกต้องเราก็มาแนะนำไอ้ต้องใช้อย่างนั้นอย่างนี้ออกแบบอย่างนั้นนะเราเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สามารถเอาคนเชี่ยวชาญไปนั่งอยู่ที่
มาแก้ไข
อำเภอฝึกให้ได้ให้อำเภอเป็นคนออกแบบให้ไม่ต้องทุกคนออกแบบแล้วก็ไปดูนะหรือเอาอำเภอไม่ได้เอาถึงจังหวัดก็ยังได้เดี๋ยวนี้จริงๆแล้วขนาดขนาดตำบลยังทำได้แต่ผมว่าคนเก่งเยอะ
ใช่ใช่ ใช่
นะฮะเราก็ฝึกช่างฝึกความชำนาญพวกอาชีวะอาชีวะ
เดี๋ยวนี้เราก็สามารถเรียนกันทางออนไลน์ได้
ทางอาชีวะเนี่ยแล้วมีปัญหาส่งโทรศัพท์ปั๊บยังมาเลยเพราะอยู่ในหมู่บ้านนั่นน่ะเราก็มาขึ้นทะเบียนไว้ใครเป็นช่างมั่ง
ครับ อืม
มันก็วิ่งมาปุ๊บมาดูแลอ่ะปั๊มเสียอ่ะนี่มาช่วยดูแลงั้นเราต้องมีเครือข่ายที่จะใช้เหมือน Delivery
ใช่ ใช่ ดึงคนเก่งเข้ามาร่วมกัน
เหมือน Delivery เนี่ยนะทุกวันนี้เราใช้ของให้คุ้มปั๊มตัวหนึ่งท่านใช้วันหนึ่งเนี่ยสามสี่ชั่วโมงแล้วอีกตั้งสามสี่ชั่วโมงทำอะไร
ใช่
ใช้ปั๊มตัวใหญ่แป๊บเดียวเลิกของเขาเนี่ยใช้น้ำเนี่ยนานเพราะระบบจะเล็กหมด
ใช่
เพราะปั๊มมันไม่เหนื่อยหรอกทำวันหนึ่งเนี่ยยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งคุ้มเท่านั้น ใช่ไหมฮะเหมือนกับไอ้พวก low cost เครื่องบิน
คือไม่ต้องทำ
low cost หรือรถเนี่ยต้องใช้ร่วมกัน
ไม่ต้องใช้ปั๊มเบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม
ใช่ใช้เล็กๆแต่ว่าใช้ให้มันพอดีแล้วก็ใช้เวลานานๆไม่ต้องมานั่งเฝ้ามัน
ใช่
นะเดี๋ยวนี้ตัวตั้งลงเวลาเนี่ยถูกหมดนะทองสั่งทางโทรศัพท์ยังได้เลย
เออ ใช่
เพียงแต่ว่าต้องใส่องค์ความรู้ให้เขาหน่อยนะว่าควรจะให้น้ำเท่ากับที่พืชต้องการควรใส่ปุ๋ยไปกับน้ำนะไม่ใช่ทั่วอย่างเดียวต้องสม่ำเสมอด้วยแต่ละต้นเนี่ยต้องใช้น้ำเท่าไหร่ใกล้เคียงกัน
อืม ใช่ ใช่ ใช่
นะงั้นการที่จะให้พืชใช้น้ำน้อยที่สุดเนี่ยต้องเปลี่ยนระบบการปลูกใหม่คือปลูกให้ต้นเล็กตัดพงพุ่มให้เล็กๆเลยนะฮะแล้วปลูกชิดๆกันเนี่ยการดูแลก็ง่ายเก็บก็ง่าย
ไอ้ที่ก็บอกว่า smart farmer นี่นะอาจารย์
อ่า
ซึ่งรัฐบาลกำลังจะ ใช้เงินกู้ประมาณเมื่อเช้านี้ผมอ่านข่าวว่าสี่แสนล้านเพื่อมาเปลี่ยนให้เป็น smart farmer ใช้ไฮเทคมากยิ่งขึ้น
เออ เนี่ยแหละ
แล้วก็เอาท่องเที่ยวเข้ามาไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะไปจะ
ผมผมก็ยัง เสียดายว่าอยากจะให้ให้เป็น
smart smart แบบไหน
farmer ที่จริงซะก่อนจะเป็น smart farmer ให้เป็น
เอ่อ
farmer farm ให้เป็น farmer ที่แท้จริงซะก่อน
ที่มีความรู้
บางครั้ง บางครั้งเนี่ยไอ้เครื่องมือต่างๆเนี่ยใช้กันบางทีมีก็จริงแต่ว่าใช้ไม่ถูกต้องนะผมดูหลายที่ทำเท่อย่างนั้นแหละแต่จริงๆแล้วมันยังไม่มีประสิทธิผลพอที่จะที่จะใช้และเพื่อจะ
ไม่คุ้ม เออ ยังไม่คุ้ม
control ได้ นะฮะงั้นการที่จะทำพวก control ต่างๆได้เนี่ยในระบบต้องมีประสิทธิภาพก่อนไม่งั้นมันไม่เป็นตัวแทนเรามีเซ็นเซอร์ถ้าเรามีเซ็นเซอร์อยู่สองตัวเงี้ยแต่ระบบไม่เท่ากันตรงนี้มันบอกพอแล้วแต่ตัวอื่นยังไม่พออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
ระบบต้องดีก่อน
ใช่ไหมฮะแต่ว่า
เรียกว่าขาดขาดเกินเกิน
ครับเนี่ยแหละฮะงั้นถ้าเผื่อเราช่วยตัวเองให้ได้ ด้วย manual ให้ได้ดีก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้ไอ้
อืม
smart เนี่ยมันคล้ายว่ามันเป็นตัวที่ทำให้เราสะดวก
มันคือเครื่องมือแค่นั้นเองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องยุ่งยากเลย
ให้มันสะดวก อ่าให้มันสะให้มันสะดวกนั่นเอง
ครับ
ตอนนี้เรายังแค่ธรรมดายังไม่
เพราะงั้นไอ้ตัวพื้นฐานที่อาจารย์ว่าอันนี้คือสำคัญที่สุด
ที่สุดนะฮะผมอยากอยากให้ลงทุนตรงนี้ก่อน
สำคัญที่สุด เออเพราะงั้นใคร
ถ้าลงทุนตรงนี้นะ
ใครจะทำตรงนี้ใครจะเข้าใจตรงนี้
ไอ้ตรง smart นะหมูมาก smart ได้ซื้อมาใส่แป๊บเดียวก็ได้แต่ตรงพื้นฐาน
เออเพราะมันเป็นเครื่องมือแค่นั้นเอง
แต่เป็นพื้นฐานนี่ให้มันได้ก่อน ถ้าพื้นฐานได้แล้ว smart เนี่ยใครจะเล่นพิสดารยังไงก็ได้แต่พื้นฐานยังไม่ได้เลยแล้วก็จะได้เป็นคนก็ได้ประโยชน์เป็นกลุ่มๆคนไหนเป็นเป็น
ใช่ อืม
farmer ที่ดูเป็นเป็น smart farmer ก็ได้อยู่กลุ่มนะไอ้คนอื่นมันก็ไม่ได้อะไร
ใช่มันไม่ทั่วถึง
ใช่ไหม ต้องเอาให้ทั่วถึงก่อนก็คือเอาตั้งแต่คนที่ไม่รู้ให้รู้ซะก่อน
ใช่
นะฮะส่วนคนที่เขารู้มากแล้วนะครับช่วยตัวเองได้ระดับหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บอาจารย์ครับผมฟังอาจารย์แล้วเนี่ยก็คือว่าระบบการเรียนการสอนการส่งเสริมส่งเสริมอะไรทั้งหลายเนี่ยมันต้องปรับหมดเลยเหมือนกับคราวที่แล้วที่เราคุยกัน
เนี่ยแหละฮะผมต้องบอกว่า
ทั้งระบบเลย
เมื่อไหร่ถ้ารัฐบาลยอมลงทุนตั้งสถานีเพื่อเกษตรแห่งชาติเลยเนี่ยเรามีตั้งหลายช่องอ่ะที่เราเรียนโรงเรียนโรงเรียนออนไลน์ออนไลน์อะไรกันไอเรียนนั่นน่ะมาตั้งเนี่ยแล้วก็จัดทีมเอาอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเสียสละหรือว่าเก่งๆนะมาจัด
อืม อ่า ที่เก่งๆนะ ที่มีประสบการณ์
มาจัด story เอาเป็นเรื่องๆเป็นบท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 เริ่มตั้งแต่
ใช่ใช่
เริ่มต้นตั้งแต่น้ำในตั้งแต่ชีวิตเราเลยเรากินน้ำยังไงพืชเป็นยังไงจนถึงระบายน้ำน้ำท่วม แม้แต่น้ำท่วมเนี่ยเราทำไงเติมอากาศหรือใส่ยังไงป้องกันไม่ให้มันตายทำยังไงเนี่ยและปลูกมีการตัดแต่งแต่งตันยังไงถ่ายรูปให้ดีนะรวมไปถึงยอมลงทุนสร้างฟาร์มของประเทศให้เป็นตัวอย่างเอาไปเรียนรู้
อืม ให้เป็นตัวอย่าง
ให้กับพวกอาชีวะมาเรียนให้มันแบบว่าเป็นเป็น smart จริงๆจริงๆก่อนเลย
ครับ เออ
นะแล้วก็ค่อยเอาอันนี้เป็นบทเรียนให้กับเกษตรกรได้เห็นได้เรียนรู้มาเข้าทำเหมือนกับเอเอฟเลย
ครับ เพราะงั้นเพราะงั้นตรงนี้อาจารย์บอกว่าจะต้องสร้าง smart farmer แท้แท้แท้จริง
ใช่
คือต้องเป็น smart จริงๆอ่ะ
จริงตรงนั้นนะฮะอยากจะให้
ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของเครื่องมือ
มันได้แค่ไม่กี่กลุ่มเราอยากจะให้เกษตรกรเราเนี่ยเป็น
ใช่
farmer จริงๆ
ขยายกระจายออกไป
farmer คือมีองค์ความรู้ทางการเกษตรนะ farmer หรือ
ครับ
หรือเกษตรกรผมเป็นวิศวกรเนี่ยไม่ใช่กรรมกร นะงั้นเกษตรกรเนี่ยมันต้องรวยได้ เราไปเขียนในสปกเกษตรกรคือผู้ยากไร้อะ
อืม
<laughs> อย่างนี้มาแล้วเกษตรยากปิดดีกว่า
ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเป็นเรื่องน่าเศร้ามาก
จริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นประเทศที่จะต้องรวยได้
ใช่
นะเกษตรกรเราต้องรวยได้ต้องทำงานน้อยลงแล้วก็มีเงินได้
มีโควิดนี่น่าจะเป็นโอกาสของภาคการเกษตร
เป็นโอกาสมากเลยผมกำลังเขียนโควิดกู้กู้ชาติเนี่ยนะฮะสมุนไพรเราดีๆเนี่ยแต่เรามันทำมันไม่ค่อยดีมันกลายเป็นยาลูกกลอนถ้าทำให้สม่ำเสมอนะฮะเราทำอาหารสำเร็จรูปทำยาสำเร็จรูปทำพวกเกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ย
กู้ชาติ ครับ
ทุกอย่างเนี่ย back to the basic กลับมาธรรมชาติหมดนะฝรั่งมันรู้หมดนะฮะ
เออ
จิตใจเรากลับมาธรรมชาติต้องมาตั้งสมาธิต้องมาเรียนรู้ให้มีความสุข ไม่งั้นคนเก่งยังไงครับเวลากินก็ไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอนก็ไม่เก่งจริงเราไปเที่ยวก็ไม่ได้ไม่มีประโยชน์เลยของเรานี่สบายๆ
ไม่มีประโยชน์เลย ครับ
ได้ทุกอย่างนะงั้นเราต้องเอาประเทศเราเนี่ยให้ต่างผมรับรองเลยต่างชาติจะมากันเยอะมากถ้าเผื่อว่าเราทำตรงนี้เขาเชื่อแล้วว่าบ้านเราเนี่ยโรคก็ไม่ไม่ระบาดมากมายเราคุมได้
ใช่
อาหารก็สุดแสนจะ
ใช่สุดยอดที่สุด
สุดยอด มีทั้งยาเป็นทั้งผสมประสานทุกอย่าง
ใช่ ตรงนี้อาจารย์พูดว่าประเทศเราเนี่ยมีทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุด
จิตใจเราก็โอเค น่า
ซึ่งอันนี้หลายท่านที่ดูอยู่ชมอยู่วันนี้นะครับอาจจะนึกไม่ออกแต่ถ้าท่านนึกถึงประเทศอินเดีย
ขาการจัดการ อืม
นึกถึงบังคลาเทศ
ใช่
จะรู้เลยว่าประเทศไทยนี่คือสวรรค์จริงๆ
ใช่ ใช่โอ้
เพราะฉะนั้นเราต้องยกตรงนี้ไอ้ที่เราอาจจะไม่รู้ว่าคุณค่าของประเทศ
ครับผม ครับผม
คุณค่าแผ่นดินคุณค่าชัยภูมิเนี่ย
อืม
เราดีที่สุด
อืม
ขณะนี้เราอยู่เพราะความสมบูรณ์ของแผ่นดิน
เนี่ยแหละครับ
มันเราต้องยกระดับ
เนี่ยแหละเราเสียดายไงเราเอาสมบัติปู่ย่าตายายขายต่างชาติถูกๆเนี่ยต้องกลับมาแล้วเราเป็นสมรภูมิที่เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ตอนก่อนเราพูดว่าในน้ำมีปลายนามีข้าวเดี๋ยวนี้แต่ก่อนบอกในน้ำมีแต่ยาในน้ำมีแต่หนี้
ใช่ ดีที่สุด เออ
ทำนาปังเมียซังกันนี่ทำนาปีเมียนี่กับซัง
อืม
ยิ่งทำยิ่งจนมันเป็นไปได้ยังไง
เออ
นะฮะงั้นเราควรจะต้องมาตั้งหลักก็คือผมว่าต้องติดอาวุธทางปัญญา
ทางปัญญา
ให้เขาได้เพื่อจะได้บริหารจัดการได้ได้คุณภาพดีต่อไปตลาดแล้วก็ดีเราก็สามารถจะเก็บของที่มีคุณภาพแล้วให้มันหลับตรงไปถึงรัสเซียส่งไปทั่วโลกได้
ใช่ ใช่ ทีนี้กลับมาตรงที่ว่าเรื่องของความต้องการน้ำเนี่ยอาจารย์จะมีวิธี แนะนำยังไงว่าโอเคให้ชาวสวนเนี่ยเกษตรกรได้เข้าใจว่าพืชเนี่ยมันต้องการใช้น้ำแค่ไหนความต้องการน้ำสมมติว่าเขาต้องการที่จะปลูกประมาณเขามีน้ำอยู่แค่นี้เขาควรจะปลูกแค่ไหน
ครับผม
อ่า
<coughs> คืออย่างนี้นะฮะหลักคิดง่ายๆก่อน นะฮะต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันใช้น้ำไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับต้นใหญ่ต้นเล็กก็คือทรงเอาทรงพุ่มเป็นเป็นเป็นหลักแล้วกันนะฮะแล้วก็ทุกบ้านเนี่ยต้องมีการระเหยน้ำที่มันหายไปจากตรงดินที่ใต้ตรงพุ่มเนี่ยที่ที่มันที่เก็บน้ำเนี่ยมันหายไปจากหายไปได้จากอะไรบ้างคือหนึ่งพืชดูดไปแล้วก็คายออก
ครับ ทรงพุ่ม
นะฮะอันหนึ่งก็คือถูกแสงแดดเผา ก็ระเหย
ระเหยไป
<coughs> รวมกันแล้วเนี่ยเขาคิดกันตามตามที่เราวิจัยหรือตามอะไรเนี่ยก็ไม่มากกว่าการระเหย เท่าไหร่หรือใกล้เคียงเอาให้เท่าการระเหยเลยมุดบ้านเราระเหยวันละห้ามิล การใช้น้ำของพืชเนี่ยก็คือตารางเมตรละห้าลิตร นะครับถ้าทรงพุ่มเราสิบตารางเมตร
ห้าลิตรต่อหนึ่งตารางเมตร
ตารางเมตรทั้งทรงพุ่มเราคำนวณแล้วได้สิบตารางเมตรก็คือสิบคูณห้าก็คือห้าสิบลิตร
ห้าสิบลิตร
นั่นคือมันใช้แต่เวลาเราให้เนี่ยขึ้นอยู่ประสิทธิภาพถ้าประสิทธิภาพเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะห้าสิบลิตรก็ต้องให้ร้อยลิตร
ร้อยลิตร
ใช่ไหมงั้นการใช้กับการให้ในคนตัวกันนะฮะ
อ่า
นะการให้มันขึ้นอยู่กับระบบเราจะให้ยังไงถ้าเราเอาขันไปตักค่อยๆเทอย่างนั้นประสิทธิภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็โอเคมันก็ใช้แค่ห้าสิบลิตรแต่ถ้าเผื่อเราเป็นท่อแล้วก็ระบบไม่มีประสิทธิภาพตรงนู้นมั่งตรงนี้น้อยอย่างเงี้ยประสิทธิภาพเราสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องให้ แปดสิบถึงเก้าสิบ ลิตรน่ะก็เสียไปที่มันเสียไปอีก สามถึงสี่สิบ ลิตรเนี่ยงั้นเรารู้แล้วตรงนี้ว่าทำยังไงถึงเรารู้พืชใช้น้ำเท่าไหร่ก่อนแล้วเราจะให้น้ำวิธีไหนเพื่อจะประหยัดน้ำ
อ่า ครับ
เราก็มาดูงบประมาณในการที่จะให้ของเรา
เอ่อทีนี้เกษตรกรชาวสวนจะรู้ได้อย่างไรว่าโอเคต้นนี้มันต้องการประมาณเท่านี้นะ อัตราระเหยเนี่ยอันนี้เราหาจาก
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี
อุตุได้ไหมอาจารย์
กรมอุตุเนี่ยผมไม่เสียดายว่าเขาบอกทุกวันนะฝนตกวันเท่าไหร่แต่ไม่เคยบอกระเหย
เอ่อ ครับ
ผมมาทำถามว่าการระเหยสามารถไปตั้งที่ไร่ปั๊บรู้ทันทีเลย
ไอเขาเรียก อี แพน ใช่ไหมอาจารย์อีแพน
อีแพนเนี่ยแต่ผมทำง่ายๆนะให้ชาวบ้านได้รู้ อีแพนของกรมอุตุเนี่ยวัดยากตัวเป็นหมื่นของผมตัวเวลาเป็นพันเนี่ยวัดได้ละเอียดยิบเลยแล้วรู้เลย
อืม อันนี้จะหาซื้อได้ที่ไหนอาจารย์
ถ้าผมทำอยู่เนี่ย
อาจารย์ยังมีใช่ไหม
มีมีต้องไปให้ที่บ้านท่านลองใช้ดูก่อน
โอ้แค่พันกว่าบาทเนี่ยนะ
ฮะ
อันเนี้ยชาวสวนทุกคนควรจะมี
อ่ะต้องควรจะมีเลยนั่นแหละแล้วจะรู้เลยนะว่าตอนนี้น้ำใช้เท่าไหร่
ติดเอาไว้ประจำสวนเลย กี่มิลอาจารย์ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้หมดเลยวัดเป็นละเอียดเลย
โอ้นี่สุดยอดเลย
นะแล้วจะรู้ว่าเป็นทุเรียนใช้เท่าไหร่มะม่วงเท่าไหร่อะไรแต่ละพืชเนี่ยจะมีตัวสัมพันธ์ให้
เออเราก็ไปตั้งไว้ในสวนแค่พันกว่าบาท
ตั้งไว้ในสวนตรงที่กลางๆแปลงเลยแถวนั้นนะและเป็นของใครของมันเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ครับ ก็พันกว่าบาทเราลงทุนได้สบายมาก
อย่างดีเลยให้ให้ทนทนอย่าสองสามพันบาทเอาละถ้าแล้วแต่ว่าต้องการยังไงถ้าเราเอาแบบง่ายๆเอาแก้วไปตั้งเนี้ยมันก็วัดได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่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 ชัดเจน
ครับ เออ ใช่ไม่ชัดเจน
แต่อันเนี้ยมันจะมีหลอดมันจะมีที่ให้ดู
เออกี่มมรู้เลยเออ
รู้เลย แล้วก็ สักห้าหกวันหรือสิบวันมาเติมน้ำทีนึงรู้ว่าวัดได้ค่อนข้างจะคงที่เลย
อืม
ไว้ไว้ผมเอาไปให้ให้ให้สวนที่สวนที่สวนท่าน
ได้ได้ได้ ผมผมอยากจะให้สมาชิกเนี่ยนะครับได้มีอันเนี้ยทุกสวนเลยควรจะมี
โห
ใช่ไหมครับเพราะคุ้มค่าในการจัดการน้ำไอ้ตัวนี้ก็คือค่าเขาเรียกค่าการระเหยแบบ e-pan ใช่ไหมครับ
ดีมาก แล้วแล้วเรามีแล้วจดไว้ด้วยแล้วอันนี้เป็นประโยชน์ให้กับราชการ การระเหย ครับ
แต่ว่าเวลาการใช้น้ำคำนวณการใช้น้ำเนี่ยมันต้องมีค่าอะไรเขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์
แล้วก็เรียก สัมประสิทธิ์ตัวนี้เราทำไว้อยู่ในตัวนี้ให้เสร็จเลยออกมาเนี่ยรู้เลย
อ่าให้เสร็จเลย โอ
ถ้าเป็นมะม่วงปั๊บสัมประสิทธิ์มันมี
้ สำเร็จเลย
ออกมาเลยคูณได้เลย
สำเร็จรูปเลย
ว่า แค่เอาไม่ต้องอะไรมากเอาเท่าที่การระเหยนี่ก็สุดยอดแล้วเพราะยังไงเราก็ให้เท่ากับเท่าที่มันไม่ได้ต้องเผื่อประสิทธิภาพอยู่แล้ว
อืม ใช่
นะฮะตรงนี้สำคัญไอไอ E-pan เนี่ยมันคำว่า diameter มันเมตรยี่สิบ
เม็ดยี่สิบ
นะฮะของผมเนี่ยเขาเรียกมนตรี pan เนี่ยเอ็มมนตรี pan เนี่ย
นิดเดียวเลย
ก็ประมาณหม้อแขกกันแหละผมใช้หม้อแขกสแตนเลสอย่างดีนะนะแล้วก็มีตัววัดระดับมีตัวลูกลอยแล้วก็มีตัว control เป็นคอลัมน์
อืม
น้ำมันจะอ่านตรงนี้ของเขาต้องไปอ่านตรงนี้ยากของผมอ่านยืนอ่านมันจะมีขีดบอกหายไปกี่มิลกี่มิล
ยาก ของกรมอุตุนี่เขาใช้ของ เอฟ เอ โอ ใช่ไหมอาจารย์เป็นมาตรฐาน
ใช่ของเป็นของเป็นของ ยู เอส ของอเมริกาแหละ standard เขาเรียกว่าคลาส
เอ่อซึ่งนานมากแล้ว
A pan
ครับ
นะแล้วต้องมี hook gauge คอยวัด
เอ่อ
นะของผมเนี่ยการระเหยถาดเนี่ยใหญ่เป็นสิบเท่าของไอ้นี่เพราะนั้นถาดหายไปหนึ่งมิลไอ้นี่หายไปหนึ่งเซนมันจะเห็นชัดละเอียดครึ่งมิลคนจะอ่านได้เลยเพราะครึ่งเซนคนอ่านได้
อืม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 
แต่อย่างนั้นนะมองอย่างนี้เอาน้ำไปวัดเนี่ยวัดไม่ได้แต่เนี่ยมันชัด
อันนี้อันนี้คิดว่าชาวสวนทั่วไปไม่ทราบเลยนะอาจารย์
อือฮึ
เพราะว่าไปติดไอ้ตัวเขาเรียกอะไร weather station เนี่ยนะ
โอ้โหลงทุนกันเยอะแยะ
โอ้โหอันนั้นตัวนึงเกือบแสน
อ่ะอันนี้ตรงตรง
ไอ้นี่ง่ายๆเลยไม่กี่พันบาท
ตรงตรงๆ
ใช่ไหมครับ
นะแล้ววัดฝนฝนก็เป็นตัวที่สำคัญเราก็วัดได้หมดอ่ะ
วัดได้หมด
นะฮะไอ้ตัวอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นเครื่องมืองั้นหัวใจจริงๆการระเหยนี่ที่ท่านพูดถึงการใช้น้ำเนี่ยการระเหยนี่แหละครับคือหัวใจ่
ใช
ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การระเหยหายไป
ใช่ใช่
นะถ้าเรารู้ว่ามันใช้เท่าไหร่อันนี้เราก็มาคิดต่อไปว่าเมื่อเรารู้ว่าใช้เท่าไหร่เราจะให้มันเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของระบบเรา
ใช่
ถ้าเป็นระบบน้ำหยดออกแบบดีประสิทธิภาพก็ประมาณ
เออ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
น้ำจะอุ้ม ดินจะอุ้มน้ำได้แค่ไหน
มันก็จะได้ไม่ออกไปนอกนั่น
ครับ
ใช่ไหมถ้าเป็นให้สเปรย์ก็ประสิทธิภาพประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าออกแบบถ้าออกแบบดีๆนะ
ว่ามีลมพัดมั่ง ครับ
นะถ้าออกแบบไม่ดีเนี่ยอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปเพราะมันไม่เท่ากัน
ใช่
นะถ้าเป็นสปริงเกอร์เนี่ยประสิทธิภาพประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
แต่ถ้าทางผิวดินก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เรื่องของน้ำนี่นะครับความจริงเนี่ยอาจารย์มันเป็นเรื่องของ mechanic นะ ใช่ไหมครับ
อืมฮะมันมันมันเรื่องของธรรมชาติเรื่องของของของกลไกกลไกของ
มันเป็นเรื่องของ เรื่องธรรมชาติแต่มันมีกลไก กลไกของมัน
climate ของเรียกว่า microclimate เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมอ่ะ
สภาพแวดล้อมเฉพาะจุด
นั่นคือธรรมชาตินั่นแหละ
เฉพาะจุด
เราเราขาดตรงเนี้ยฮะขาด
เพราะงั้น ถ้าถ้าฟังดูแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องชาวสวนคงจะนึกออกว่าเรื่องที่อาจารย์คุยทั้งหมดเนี่ยเราจะไปคิดเอาเองไม่ได้
ใช่มันมีตัวเลข
มันต้องมีหลักพื้นฐานความรู้
ฮะแล้วมันไม่ใช่ยาก
แล้วไม่ยาก
ไม่ยากนะฮะผมอยากจะให้เน้นเขาเรียกว่า microclimate หรือเขาเรียกว่าสภาพ อากาศรอบตรงพุ่ม
สภาพภูมิอากาศเฉพาะจุด
นะฮะความชื้นเฉพาะตรงต้นความชื้นสัมผัสเนี่ยเราก็ควรจะวัดไว้อุณหภูมินะฮะเพราะที่ใบที่เราวัดอุณหภูมิตรงนี้ที่ใบมันร้อนมากนะฮะ
เฉพาะจุด ใช่ อ่า
ร้อนกว่าที่ข้างนอกนะฮะ
ตอนนี้อาจารย์ชาวสวน
งั้นมันถึงคายน้ำ
จันทบุรีบางสวนเนี่ยนะครับเขาวัดภายในทรงพุ่ม
ครับผม
อุณหภูมิใต้ทรงพุ่มความชื้นใต้ทรงพุ่มนี่เขาวัดหมด
ดีอย่างนั้นถ้าอย่างนั้น
ออกมานี่สุดยอดเลย
อย่างนั้นอย่างนั้นละผม happy เลยอย่างเนี้ยอันอย่างเนี้ยเนี่ย
อันนี้คือ smart farmer
smart จริงไม่ต้องกับเครื่องมือเราวัดด้วยตัวเลขอ่านก็ได้เรายังมีแรงงานอ่านทุกวันก็ได้
ครับ อ่า
นะมาจดหน่อยนะขอให้ทำให้จริงๆฮะ
แล้วแล้วความรู้ตรงนี้สมมติในตำบลตรงนั้นในอำเภอตรงนั้นกระจายความรู้ไปแล้วก็ทำเป็นจุดๆๆให้กระจายทั่วประเทศ
ใช่ แป๊บแป๊บเดียวโถไอ้คนคนไทยเกษตรกรไทยนะผมว่าสุดยอด
ยกระดับประเทศเลยนะอาจารย์การเกษตรเราจะยกระดับสู่คุณภาพเลย
นะ ที่ยิวเนี่ยที่อิสราเอลเนี่ยพอเป็นคนไทยนะโอ้โหแววคำเลยเรียกว่ามันชอบมากเลย
แสดงว่าเก่งนะคนไทยเนี่ย
แต่บางทีผมเคยอยู่ที่ยิวนะตอนที่ไปไปทำงานเนี่ยมันไม่ยอมให้ดูความลับของมันที่ทำน้ำแม่เหล็กนะไม่ยอมไม่ให้ดูเลยนะแล้ววันหนึ่งมาให้ผมดู
โอ้
เอ๊ะผมมาสงสัยมันทำไมถึงให้ผมดูบอกผมเป็นคนไทยคือมันคิดว่าดูยังไงมันก็ทำไม่ได้หรอก <laughs> มันดูถูกแล้วเนี่ยดูถ้าเป็นญี่ปุ่นเป็นไต้หวันมันไม่ให้ดูเลยกลัวจะก๊อปปี้มัน
โอ้
แต่คนไทยไหมใครๆเห็นเรามันกิ๊กก๊อกดูยังไงก็ไม่ใครรู้เรื่องแต่จริงๆแล้วมันมีความหมายเพราะพวกนี้มันมีเคล็ด
เอ่อ มีนวัตกรรม
มันมีเคล็ดอยู่ในตัวนะฮะมันถึงทำได้ว่าจะสามารถควบคุมให้มันออกผลตามเวลาความต้องการของตลาดเขารู้ตลาดต้องการเมื่อไหร่นับถอยหลังได้เขาคุมได้หมดโดยเพราะเขาเป็นทรายเนี่ยมันไม่ยึด
อืม เออ โอ้โหสุดยอด
มันไม่ยึดมันไม่ยึดปุ๋ยไม่ยึดน้ำมันสามารถดูดเท่าไหร่ได้หมด มันควบคุมได้จะให้ออกให้มันเครียดยังไงมันก็คุมได้เพราะของบางอย่างเนี่ยปล่อยให้เครียดมันจะดี
ใช่ เออ
อย่างข้าวเนี่ยมันจะหอมแต่ต้องให้มันเครียดนิดๆนะถ้ามันดีเกินไปไม่หอมเลยอย่างเวียดนามตอนเนี้ย
ต้องให้เครียดต้องให้ ถึงเวลาต้องให้
นั่นแหละใช่ไหมหรือว่าไอ้ข้าวไอ้อย่างไอ้ต้นกฤษณาเงี้ยทำให้มันดีมันไม่หอมมันต้องไปตอกให้มันจะตายมันมันจะมันถึงจะ
ใช่
เป็นช้ากันเหมือนกันฮะมันต้องมีความต้องมีดินลูกรังมีความแรงมันถึงจะ
เดี๋ยวนี้ก็บอกว่าอิสราเอลสามารถที่จะใช้เซ็นเซอร์รู้เลยว่า
ใช่
พืชเนี่ยรากเนี่ยมันดูดเท่าไหร่มันต้องการน้ำเท่าไหร่
มันไปพันกับราก มันไปพันที่ราก มันไปพันที่รากเลยมันเอาทำจำลองรากเลย
อ่า
มันคิดทุกอย่าง
ทุกอย่างละเอียดลึกซึ้ง
นะถ้าถ้าเราเริ่มคิด มันก็โอเค ผมอยู่ในยิวเนี่ยเราก็เจอกันทักไงรู้ไหม วันนี้มีอะไรใหม่มั่งโอ้ถ้าเราไม่มีอะไรใหม่เนี่ยคุยกันมันไม่ได้เลยนะ
อืม
นั่นน่ะแสดงว่าเขานักคิด
ผมไปอิสราเอลครั้งสุดท้ายอาจารย์ปรากฏว่าคนที่เกษียณแล้วอายุเจ็ดสิบกว่านะเขายังมีเงินทุนนะมาให้เป็นกองทุนเป็นมูลนิธิมาทดลองทำโน่นทำนี่ในเกษตรนี่นะโอ้โห
ใช่ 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 ใช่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  นั่นแหละฮะเขาเขาจริงเขาก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่าเขามีความจำเป็นและเขาก็ทำจริง
คุณค่าคุณค่าเขา ใช่
นะฮะแล้วทุก
ต้องสู้
ทุกคนต้องไปทำนะครับถ้าอยู่ในคิบบุตเนี่ยเป็นหมอก็ต้องทำเกษตรนี่หมอมีความรู้เนี่ย
เออ
ก็ทำอย่างนู้นอย่างนี้โอ้ให้ความรู้คนอื่นวิศวกรก็รู้ให้ทำไง
สุดยอดเลย
control ได้ยังไม่ต้องโดนไอ้พวกอาหรับยิงก็สามารถจะทำตัวคอมพิวเตอร์ทำอะไรเข้ามาควบคุมได้หมด ใช่ไหมแล้วเขาถ่ายทอดตัวสำคัญเนี่ยนะฮะคือการถ่ายทอด
ให้ความรู้ถ่ายทอด
เขามีเรียนกันกลางคืนนะฮะเมื่อก็อยู่ในในหมู่บ้านเนี่ยเอ้ามาเรียนกลางคืนว่างๆมาให้ความรู้นะฮะก็เสียสละเป็นหมอก็มาให้ความรู้พอได้ความรู้ปั๊บเนี่ยแป๊บเดียวก็ ทุกคนก็ดีหมดพอมันดีหมดองค์รวมของประเทศก็ดีงั้นประกันราคาก็ง่ายของเราดีของถูกไอ้ของแพงมั่งไอ้ของดีมั่งไม่ดีมั่งเปรี้ยวมั่งหวานมั่งลูกเล็กมั่งใหญ่มั่งแล้วไปประกันราคาตรงไหนของเขาหยิบหลับตาหยิบตรงไหนเหมือนกันหมด
เหมือนกัน
มาตั้งหน้าไร่ปั๊บเนี่ยราคาเดียวกันก็ประกาศราคาเดียวก็คือราคาเดียวหลับตาหยิบลูกไหนก็เหมือนกันมันประกาศได้ของเราลูกเล็กมั่งลูกใหญ่มั่งก็ขายแปดบาทกว่าหกบาทนี่ขายห้าบาทเจ๊งเดียวกัน
ทั้งประเทศเลย ตีราคากันเอง
อย่างเนี้ยเพราะว่ามันไม่เหมือน ต้องไงทำให้การเกษตรเราเนี่ยมันใกล้เคียงกันโดยเอาคุณภาพแล้วก็น้ำเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณภาพมันดี
วันนี้ที่อาจารย์คุยเนี่ยนะครับเป็นเรื่องการที่เขาเรียกอะไรจุดความคิดจุดประกายความคิดนะอาจารย์
ครับผม
พอเราเกิดความคิดปุ๊บเนี่ยก็ไปสู่เรื่องของการที่จะลงลึกแล้วก็พยายามในการที่จะขยายผลต่อไป
อ่าฮะ
สุดท้ายอาจารย์มีอะไรที่จะฝากถึง
นั่นแหละครับจริงๆแล้ว
พี่น้องชาวสวนบ้าง
ก็ก็ต้องเห็นใจมากๆนะชาวสวนเนี่ยเพราะว่าละผมก็คุกคีอยู่กับกับการเกษตรกรมาตลอดเนี่ยเป็นวิศวกรก็จริงแต่ผมทำเรื่องน้ำเนี่ยมันหนีไม่พ้นเนี่ยก็ไปเห็นความทุกข์ลำบากของเกษตรกรไอ้พวกนักวิชาการนะพูดง่ายอย่างง้นอย่างนี้นะไปเจอจริงๆแล้วจะรู้ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่เราที่เราคิดนะแต่ยังไงก็แล้วแต่มันไม่เหลือบากกว่าแรงถ้าเผื่อเราเข้าใจพื้นฐานให้ดีนะแล้วก็ทำเท่าที่เท่าที่
ยากมาก จะทำได้
จะทำได้ตามประสิทธิภาพแล้วก็ให้มันเกิดประสิทธิผลคุ้ม
มาสู่ความพอเพียงนะอาจารย์
คุ้มค่านี่แหละครับคือสุดท้ายก็คือความพอเพียงเราเนี่ยเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดนะงั้น
สมดุล สมดุล
นั่นแหละครับคือความสมดุลที่ที่ท่านพูดถูกอันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญงั้นเราก็ต้องมีฐานข้อมูลที่ดีรัฐบาลต้องช่วยสนับสนุน
ใช่
นะงั้นต่อไปจริงๆแล้วผมก็ยังอยากทำเป็นหนังเป็นไอ้ไอ้ไอ้วิดีทัศน์
เออเป็นซีรีส์นะอาจารย์
ที่มันเข้าใจง่ายๆแล้วดูสักสิบครั้งก็ได้
คือเราพูดถึง Big Data แต่ไม่รู้ Big อะไร
บางทีมันขยะเลยบิ๊กมันใหญ่จนไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าทำยังไงที่จะให้เกษตรกรเนี่ยเป็นกลุ่มๆเนี่ยได้ได้มีโอกาสใช้ไอ้อันเนี้ยออกมาช่วย
ขยะขยะ ใช่
ปัญหาให้กับตัวเขาเขาไม่อยากได้เงินแจกหรอกนะแต่ว่าทำยังไงกับความรู้ที่จะไปแจกให้เขายั่งยืนเนี่ย
ครับ แจกแป๊บเดียวหมด
ความรู้ที่แจกให้เขายั่งยืนเนี่ยครับเราต้องลงทุนทำอ่ะ
ใช่
นะเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วไอ้พวกสร้างหนังสร้างหนังมาสร้างพวกหนังพวกนี้มั่ง นะมาเขียนบทเป็นหนังการ์ตูนทำให้มันชัดให้มันเห็นนะแล้วจะดูสักกี่เที่ยวก็ได้ดูจนเข้าใจแล้ว ชาวบ้านรับรองต่อยอดได้ดีกว่านักวิชาการเนี่ยผมมีความมั่นใจนะ
ถูกต้อง
เขาพลิกแพลงปั๊บเนี่ย
ขอให้จุดประกายแล้วกัน
เขาพลิกแพลงปั๊บเนี่ยโอ้โหผมว่าเราไม่แพ้ใครในโลกนี้ผมผมมีความมั่นใจจริงๆนะก็สัมผัสกับเกษตรกร
มันอยู่ในสายเลือดนะอาจารย์
สัมผัสกับเกษตรกรแล้วแต่อย่าท้อเท่านั้นเองต้องให้กำลังใจตัวเองและสำคัญรักษาสุขภาพไม่งั้นทำงานเก็บมันไม่ให้หมอ
ใช่ ไม่มีประโยชน์เลย
นะไม่มีประโยชน์นะงั้น
ทำงานหาเงิน
แต่เกษตรกรส่วนมากแข็งแรงนะแต่เดี๋ยวนี้มันเจอยาเจออะไรก็ลำบากแต่ยังไงต้องรักษาคุณภาพชีวิตไว้ก่อน
ไม่มีประโยชน์ ชีวิตชีวิต
นะเพราะว่านั่นนะสำคัญที่สุดนะทั้งครอบครัวนะแล้วก็ค่อยๆ ให้ทำแบบพอเพียงให้มันมีความสุขอย่าไปเครียดกับมันมันก็แค่นั้นแหละฮะสมมุติทั้งนั้นแหละเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
อืม
แค่ไหนก็แค่นั้นมันไม่มีอย่างอื่นเลย
คือทำเกษตรต้องมีเกษตรกรรมต้องมีธรรมะด้วยนะ
คน ใช่คือ
ควบคู่กัน
คนทำหน้าที่นั่นแหละยิ่งคนท่านมนตรีไม่ทำหน้าที่การหน้าที่นั่นแหละค่ะหัวใจคือคนที่มีเกียรติที่สุดคือคนทำหน้าที่ดีที่สุดตั้งใจทำที่สุดจะเป็นชาวนาเป็นอะไรไม่สำคัญสำคัญทำหน้าที่ดีหรือเปล่า
อืม หน้าที่ของตัวเอง
ดีกว่าคนที่ไม่ทำหน้าที่ตำแหน่งใหญ่ยังไงก็ไม่มีความหมาย
ใช่
นะงั้นเราต้องภูมิใจแล้วก็พยายามทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ถ้ายังไม่นั่นก็ต้องแสวงหาความรู้อย่าหยุดเฉยนะโลกมันหมุนตลอดโลกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราหยุดถอยหลังแน่
วันนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือได้เรื่องอีแพนนะจ๊ะฐานวัดระเหยเนี่ย
ครับผม
ชาวสวนต้องลงทุนซึ่งไม่กี่ตังค์เลย
ไม่คิดตังค์เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นพิเศษ
แล้วก็คือหัวใจเรื่องการใช้น้ำ
ครับผมจะได้กระจายไปช่วยแล้วจะได้ช่วยเยอะมากอ่ะพูดจริงๆนะตรงนี้ทำให้แล้วพอเข้าใจตรงนี้จะเข้าใจหลายๆเรื่องเลย
ลึกซึ้งมากเลย
นะ แล้วก็ยังไงจะฝากไว้ว่าทำไงทำโอท็อปให้ได้ <laughs> อุปกรณ์ผมเป็นห่วงเกษตรกรเนี่ยโดนเขาหลอกขายของอะไรกันเยอะแยะทำไมเราไม่มีสหกรณ์ที่จะให้ความรู้และทำไมไม่ทำเอง
ไม่มีคุณภาพ ใช่
นะลงทุนกันเองเป็นกลุ่มเองแล้วก็หาองค์ความรู้จากนักวิชาการไปช่วยสนับสนุนเดี๋ยวนี้เครื่องนะอัตโนมัติหมดเอาพลาสติกใส่ปั๊บออกมายังไงก็ได้จะเอาแบบยังไงก็ได้
ง่ายมากเลย ใช่
นะครับเรากระจายกันไปถ้าเมื่อไหร่เครื่องมือการเกษตรเราถูกนะฮะโอ้เกษตรกรไทยยิ้มเลย
ต้นทุนต้นทุนเราจะง่ายขึ้นเยอะ
ทุกวันนี้ซื้อเขาทั้งหมดอะคิดดูสิ
ใช่
เราจะไปสู้อะไรเขาอะ
ใช่
ซื้อจากอิสราเอลซื้อจากจีนซื้อจากอเมริกาซื้อจากออสเตรเลีย ใช่ไหมฮะทำไมเราทำไม่ได้เหรอ
ซึ่งมันแพงเกินไปนะ
เนี่ยอุปกรณ์การผลิตเนี่ยสำคัญเพราะเกษตรเนี่ยรวยสามพวกสองพวกคือขายอุปกรณ์กับขายผลผลิตไอ้คนทำนั่นเรื่องเศร้าใช่ไหมไอ้คนขายอุปกรณ์มันรวยไปก่อนแล้วแล้วคอยรับซื้อเรา
ใช่
ใช่ไหมไอ้เราทำเนี่ยโอ้โหผีผีถึงป่าช้าอะไรยังไงก็ต้องขายงั้นก็โอเคครับผมว่าเกษตรกรยังยังยังมีโอกาส
ทั้งขึ้นทั้งร่อง ครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับก็คงจะกระตุกพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ทุกท่านที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับโดยเฉพาะนักส่งเสริมจะต้องเป็นโคชชิ่งให้ได้ ปรับวิธีการใหม่นะครับจะช่วยประเทศได้เยอะเลยโควิดมาเที่ยวนี้เราต้องกู้ชาติ
ครับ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 อันนี้ผมมีความมั่นใจสวัสดีครับอาจารย์ครับยินดีมากเลยครับอาจารย์
ขอบคุณ ขอบคุณครับ